ป้าโทษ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  หนักเติบบ่ 50 กิโลเฮ้ย โอ้ เฮาทางมาก็มีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ โอ้ อย่าเด้อ อย่าเด้อ
เว้าให้ลูกให้หลานฟัง ลูกหลานทุกคนที่เบิ่งแม่นี่ล่ะ
โอ้
แล้วให้อันคิดดีๆ ก่อนสิเอาไผ สิตัดสินใจนะ ให้เบิ่งทางนอกทางในมันไปก่อน
โอ้
<laughs> ให้เลือกดีๆ นั่นแหละ
โอ้ อยากเตือนคนอื่นนำว่าซั่นซะ
โดย
อันสิคบไผกะให้เบิ่งดีๆ ทางแม่เพิ่นว่าเนาะ
โดย
แม่นความแม่ได้พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญตาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้มาพบกันก็อยู่เฮือนเอื้อยพิมพ์ มาในมื้อนี้ก็เป็นสะพานบุญให้ทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะ ก็คือเห็นทางเอื้อยพิมพ์ก็บ่มีไฮ่มีนา แถมยัง <laughs> อิหยังก็บ่ ข้าวน้ำเพิ่นกะเนาะ ขาดๆ เขินๆ หั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็เลยเพิ่นให้ซื้อข้าวมาหนึ่งกระสอบ ป้า มีแต่ขี้ฝุ่นแท้นี่ <laughs> มากับปอน้องชมคือเก่าพี่น้องเอ้ย กะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์เนาะ ที่ว่าเอ็นดูครอบครัวทางเอื้อยพิมพ์ ก็ขอให้พระอาจารย์อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ อายุมั่นขวัญยืน สาธุ โดย โอเค พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้เอาข้าวให้พ่อน้องส้ม <laughs> แบกข้าวไปให้ทางแม่เพิ่นเนาะ โดยก็คือเอื้อยพิมพ์นี่ก็อาจจะไปขายเลขแล้วบ่จักเนาะ เพราะว่ามันก็สิแลงๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ไป บ่เว้าหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> ปาโต ไป เอาข้าวไปให้ทางเอื้อยเพิ่นก่อน ปาโต โต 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 หนักเติบบ่ 50 กิโลเฮ้ย โอ้ เฮาทางมาก็มีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ โอ้ อย่าเด้อ อย่าเด้อ ก้ม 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 <laughs> ปล่อยเลย ปล่อยเลย ประตูเพิ่นกะมันบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ถามแม่ว่าไว้บ่อนใดเด้อ อันเด ยามมื้อแลงมาแดดเต็มๆ เลย โดย อ่ะ สบายดีเด้อ นะ สบายดีแม่ โดย
ข้าวกาหมูแดง
ข้าวกาหมูแดงบ่ ฟ้าสีจนเศร้า อันนี้ขี้ฝุ่นแม่
กระสอบน้ำตาลเพิ่นมาใส่ข้าว
ดูติดไม้แม่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย 50 กิโลนี่ก็จักสิกินได้โดนเติบอยู่บ่เนาะแม่
ได้อยู่ไป2-3 เดือนทำบอกว่า
2-3 เดือนผู้
คุณได้ สองไม่รู้เนาะ
โดยอ่ะขออนุญาตติดไมค์แม่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้นะ
กินแล้วมันนี่
ชงไม่รู้ว่ากินข้าวเจ้าน้ำบ่
กิน
นี่บ่ไอพิมพ์มาไปซื้อข้าวอีหยังแดงๆนี่นะแม่
ข้าวเหนียวข้าวหน้าบ้านเฮานี่แหละลูก
ข้าวหน้าบ้านเฮานี่
ข้าวหน้าบ้านเฮานี่แหละ
อ๋อคือเป็นสีนี่แม่ลูกบ่เคยเห็นนะ
มันเป็นข้าวไฮข้าวหาวเขาเอิ้น
ขอเบิ่ง โอ้
แม่ก็อดนางก่อน
เป็นสีนี่เนาะ
แล้วมันเป็นมันๆจะคล้าย
คล้ายๆข้าวกำแต่ว่ามันแบบบ่แม่น
เนาะ
โอ้นี่คือข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวแม่
ข้าวเหนียวข้าวตัวขาวตัวนั้น
อันนี้เหนียวบ่หรือเจ้าเหนียว
เหนียวเหนียว
แต่ว่าปนกันบ่
ปนกัน
เอ้ากินแซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บอยู่ได้แม่แม่มันเป็นมันๆได้ลูก
โอ้สร้างว่าเนาะ <laughs> แล้วอยู่บ่ละกินกะ
แล้วอยู่ได้
เออแม่เคยกินตลอดบ่เด้อแล้วไร
เคยกินแต่แม่เฮ็ดหน้าตะกี้พุ่นละ
โอ้
น้ำพ่อน้ำแม่แต่อายุยัง14-15 ปี
โดยใช้สายไอพิมพ์
แล้วพิมพ์เพิ่นไปขายโหยพัฒนา
โอ้ออกไปขายหวยแล้ว
โดย
นั่นแหละหาเว่าอยู่ว่าญาติบ่ทันเพิ่นเนาะว่า
นั่ง
โดยตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องคุยกับทางแม่กะลูกมานั่ง
อืม
นั่งได้บ่แม่
นั่งได้อยู่คันเมื่อยแม่ก็สินอน
โอ้เมื่อยแล้วนอนเด้อ
โดยเมื่อยน่ะบ่เมื่อยดอกแม่แต่
โอ้ต้องเอานี่ห้องตลอดนะแม่เนาะ
แม่นเพราะอย่าให้มันนุ่มอย่าให้มันห้องบ่ให้มัน
โอ้บ่ให้มันฮ้อน
ฮ้อน
โดยอ๋อก็คือไอ้พิมพ์นี่ต้องเฝ้าไปขายแล้วเฝ้ามา
โดยไปขายเพิ่นว่า5 โมงแล้วสิมา
โอ้มันจังบ่มืดเนาะ
โดย
ถ้า6 โมงนี่มืดเด้อได้บ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
โดย
กินข้าวกับหยังมื้อนี้นะแม่
มื้อนี้นะเพิ่นซื้อลาบซีนมา
โอ้
ไปซื้อไม้เฮ็ดหง
แล้วและซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วอ่ะเพิ่นกองทางหน้าแล้ว
โอ้ยังบ่ได้เบิ่งเนาะเสายังได้ละบ่
เออ ได้เช่า
ก็คือทางพระอาจารย์แหละ ให้ซื้อข้าวมาให้แม่กับเอื้อย
โดย
เพราะว่าข้าวอีหยังละว่าซื้อ <laughs> ลำกิโลอ่ะมันจะได้จักมื้อว่ะแม่นความเพิ่นอยู่เนาะ
โดยซื้อหลายพระอามาบ่แพ้เนาะใส่รถนั่นนะอามาบ่แพ้ละ
โดยคือว่างามอยู่บ่ได้เพิ่นก็เจ้ากระแทงให้เบิ่งอยู่ได้ขาวอยู่ได้
ซื้ออยู่ห้องสีบ่
แม่น
เออ
ชื่อหงสีมาฮอดพี่กระสอบจนเป็นสี
โยขี้ฝุ่นน้ำ
ขี้ฝุ่น <laughs> โดยเขาก็ลาบซีดคือแม่นี่กินหยังก็บ่ได้คาร่ำเนาะ
แม่ก็คลำแต่ปลาแดะแหละ
โอ้
คนอื่นแม่ก็อยากคลำแล้วมัน
โดย
คลำหลายมันเมยเนาะ
ก็คือแน่นี่แหละเนาะแม่เนาะแม่เอื้อยพิมพ์ออกไปแล้วก็ลูกเปิดประตูมากับเปิดได้จังซี่แหล้วเนาะ
เปิดไว้แนวนี้แหละแม่ก็เอาอัดกับไรแล้วคัน
ออกอัดก็บ่ได้
นั่นแหละจังพาไปพามาเพิ่นว่า
โดยค่ำมืดก็สิเปิดพื้นเปิดไฟแม่ก็ลุกมาเปิดบ่ได้แม่นบ่
แม่ก็ลุกเปิดบ่ได้ลงเปิดบ่ได้
โอ้
เดี๋ยวนี้หันใครได้แม่ตูดได้แล้วล่ะแม่ก็ลง้น้ำรถเข็นแต่กี้นะแม่ตูดบ่ได้นะมันกว้างมัน
โอ เอารถเข็นไปใช้ละบัด
เอาไปตะแดดอยู่นอก
โอ้ <laughs> โดยอาบน้ำเท่าใดต้องเข็นรถเข็น
อาบน้ำหวาน แต่ว่าบ่เป็นรถเข็นก็เอาไปบ่แพ้ได้เนาะ
โดย นี่แหละเนาะคน ขาดเสาหลัก หนึ่งมาบ่ว่าแต่เสาหลักถ้าจะว่าแม่มีลูกสองหรือสามคนเนาะ
โดย โดย
ก็สิไข่อยู่ได้เนาะแม่เนาะ
โดย มีผู้ซอยกันเนาะ
สอง โดย อันนี้แบบผู้เดียว
ผู้เดียว ไปเฮ็ดนั่นก็วิทย์นั่นนึง
โดยฮู้จังซี่ก็เอาหลายคนได้เด้เนาะคือว่าได้เนาะแม่ก็เลิกลาโดนเนาะ
คือว่านั้นแม่ก็ โป้ยก่อนเลิกอีลูกไว้ โป้ยแล้วก็ เพิ่นก็เห็นท่าทางสิ ทำมาหากินช่วยเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็ ห่างออกห่างออกอะไรเฮ็ดหยังก็บ่ถึกเว้าหยังก็บ่ถึกแล้วลูกเอ้ย
บ่ เออ
คือเว้าแหละทำอิฐมันก็ดี
โดย
เฮาก็คิดว่าเลิกคนถึกแล้วว่ะ
คิดว่าสิเป็นผัวเดียวเมียเดียวแล้ว
<laughs> โดย <coughs> สุดท้ายมาผัด เลิกคนพีชบาทนี้ชีวิตก็เป็นไปอีกแม่ก็
โดย บ่ได้คิดได้ฝันเนาะก็คิดที่ว่า
มาได้
ถูกแล้วคนที่เฮาคบสิประมาณนี้แหละเนาะ
โดย
อยู่นำกันจักปีจังเลิกแล้วแม่
3 ปีนึงบ่ได้หึงได้หรอก้
โอ
คือ แม่กับ ปุ๊บเอาแล้วก็บ่ได้หึงเลย4 เดือน 5 เดือนก็โป้ยไปโลด
โอ้
โป้ยมันหย่อมมาแหย่งเข้าไปโลดได้
โดย
อยู่ดีๆเนาะบ่คิดแล้วแม่ก็สิตัวเองสิเป็นแนวนี้นั่น
โดยหรือว่าคันเฮาไปมีคนอื่น ก็เฮาก็สิบ่เกิดบ่เนาะพยาธิเฮาเนาะสิประมาณนี้บ่หรือแนวใดหั้นนะ
จังว่า แม่ก็ มันเฮามันก็บ่ฮู้อนาคตเนาะ
แม่น อนาคตส่องบ่เห็นเนาะแม่เนาะ
คันว่า โดย
แล้วเพิ่นก็เว้าหยังก็ผิดเบิดบ่
ว่าหยังก็ผิดชอซักยักกะตาเฮาไปได้ลูกเอ้ยเฮาว่าเฮาบ่ดีแล้วก็ได้
โอ้
บ่ได้แม่นได้ว่าสิอันดีนำเฮาก็บ่ดีได้
โอ้
มันก็ไปตามใจเพิ่นจะไปนั่นแหละเฮาก็ว่าบ่ได้แหละเนาะ
โดย
เอาบ่ได้แล้วก็พ่อปล่อยไป
แล้วแม่ก็ คันแม่นว่าบ่เจ็บบ่โซก็ยังว่าเฮาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะ
โดย
ดีพอดว่า โซมาเลยเป็นมาตลอดเลยเนาะ
โดย ก็คือว่าแหละแม่ก็มันใจลบเนาะเฮาก็เอาแล้วถือบ่ดีแล้วผู้นั้นก็ย่านบ่ดีผู้นี้ก็ย่านบ่ดีไปแล้วได้คือนะ
นั่นแหละ โดย
ผู้นั้นก็คือสิคือกันผู้นี้ก็คือสิคือกันแหละขึ้นไปหลายบาทนี่
โดย
มันก็บ่กล้าจะเอาซ้ำแหละ
หรือว่าเกิดแบบนี้บ่เนาะทำให้เอ้ยพิมพ์เบิดบ่ได้คบผู้ชายเลยเนาะ
จังว่า
แม่บ่ได้เคยเห็นบ่เอ้ยพิมพ์ลมผู้บ่าวหยัง
มัน ล่มก็ บ่นักแน่นจักคนมันก็มันว่าเบิ่งผู้ใดก็คือบ่เมาเงือกงากอยู่บ่เป็น
เออ <laughs>
บ่เป็นตาสิได้อาศัยบ่มัน
โอ้ยยันว่าคิดคือว่ายันว่าแม่ว่าเอ้ยเบิ่งคักๆเด้อยันเป็นคือพ่อเคยเว้าอยู่บ่
แม่ก็เคยเว้าอยู่
เออ
แม่ก็ว่าเบิ่งทางนอกเบิ่งทางในไปนำได้แม่ว่าแม่ก็เลิกผิดแล้วเบิ่งแต่ทางนอกแล้วทางในมันก็ยังบ่ คือเฮาซื้อเลขแล้วเนาะ
โดย
เฮาก็
คือสิออกได้ว่าติ
ตัวใดก็คือสิอ้อตอนซื้อนะ
แม่น
บัดนี้ก็คือแม่ก็บ่เอาไปนี่ก็ผู้ใดก็สิดีหมดนะนะ
โดย
คำหักเขามักเฮาแล้วนะนะ สุดท้ายมาพัดมันบ่คือเช
บ่คือคิด
เปลี่ยนไปโลดอ้าวแม่ว่า
บ่คือคิดกันเนาะอันเรื่องมันแล้วก็แล้วไปแล้วพี่น้องแต่ว่าแม่เพิ่นเว้ามากะเราก็สิคิดอยากเว้าโดนแล้วเราก็มีความในใจบ่หรือแนวใดแม่
โดย
แต่เก่าเพิ่นก็บ่ได้เคยเว้าดอก
อยากเว้าให้ลูกให้หลานพังลูกหลานทุกคนที่เบิ่งแม่นี่ล่ะ
โอ้
แล้วให้อันคิดดีๆก่อนสิเอาไผสิตัดสินใจนะให้เบิ่งทางนอกทางในมันไปก่อน
โอ้
อันเลิกดีๆนั่นแหละ
โอ้อยากเตือนคนอื่นนำว่าซั่นซะอันสิคบไผก็ให้เบิ่งดีๆทางแม่เพิ่นว่าเนาะ
โดย โดย
แม่นความแม่ได้พี่น้องเอ้ยทั้งเห็นทั้งนอกอิหยังเพิ่นว่าแม่ทั้งในเกี้ยงทั้งในเป็นหมึก
ทางนอกเกงทางในเป็นมักเด้อ
เรือ นั่นแหละเนาะ
นั่นแหละ
หมึกเดือมันบ่ได้อันนั้นได้พี่น้องเอ้ย
แม่งตึกอยู่ทางในเนาะ
โดยจักอีหยังเป็นอีหยังมีฮอดแมลงมะเริงบ่อยู่ในน่ะ
โดย
ทางในแบบเกี้ยงบ่แล่นอยู่แหละ
มีฮอดมดมีฮอดแมงไม้เนาะทางใน
แม่นแต่มีนี่แหละพี่น้องเอ้ยคนเปรียบเทียบเพิ่นเปรียบเทียบแม่นแล้วนะแม่เนาะ
แม่น
ให้เปิดประตูแล้วอันนั้นบ่ได้เข้าซะสวน
ลูกอยู่หันคือเพิ่นสิไล่อยู่ดอก
ได้อยู่ดอกยันว่าลืมมันได้ซะ หดผักคนหญ้าแล้วก็ไปบ่ไอ้พิมพ์น่ะ
มาตอนแรกพุ่นแล้วไปจังโฮด
โอ้
ตอนเช้าเนี่ยไปซื้อไม้ นึ่งข้าวเราไปซื้อไม้ไปช่วยแล้วแม่ว่า
บอกครบแล้วบ่ใหม่บัดเฮ็ดได้ใด
จังว่า
เสาได้ซะแม่เสาเด้
ถ้าเบิ่งอันช้างเพิ่นมาปลุกพุ่นแล้วเพิ่น
ขาดหยังเขาก็ต้องไปเอา
ไปขาดหยังก็ไปซื้อตืม
โดยเขาจะมาส่งบ่แม่
มาส่ง
เนาะแล่นหน้าปีนหน้าปีนหลังอยู่บ่จักอยากขายหวยพัฒนาบ่จักสิเบิ่งแม่มื้อนี้ก็คือสิไปแต่เว้นแน่
ไปแต่เว้นนะ ไปค้ำบัดยานบัดมาแต่มาค้ำบัด
แม่น ผู้หญิงเนาะ ในอีกอย่างทางบ้านเพิ่นกับพี่น้องเลยแบบคล้ายๆว่ามีแต่ป่าเนาะแม่เนาะ
โดย
มันจะเป็นแบบในเมืองอยู่ แต่ว่าที่เขาเจ้าซื้อไว้แล้วก็เขาบ่มาเฮ็ดนั่นเด้เนาะบ่มาปลูกมาสร้างบัดที่บ่ได้น้อยแต่ละคนน่ะนะ
โดยมันเป็นป่าเป็นดง
แม่มันเป็นป่าเป็นดงอันตรายได้แม่เอ้ย
แล้วมาแต่เว้น
เป็นแม่ย่าแม่ยิงเนาะ
โดย
นั่นแหละแม่อยู่กับเป็นห่วงได้นี่มืดๆในบัด
โดย
ปืนไฟไฟสิเปิดบ่เนาะ
โดย
มื้อหน้าคันเอ้ยพิมพ์ไปไกลแหละสวิกประมาณใกล้แม่โลดเปิดปั๊บเปิดเนาะ
โดยนั่นแหละคันได้อัน ใหญ่สายไผ่แล้วก็สิเอามาใกล้แม่นี่ดอก
แม่นแม่นแม่น
พอได้ยื้อถึงนะ
แม่นเปิดเฉพาะแต่เจ้าหั่นแหละเนาะ
โดย เปิดใส่ทางในเฮินนี้
แม่น เออก็เบิ่งอะไรเนาะเงินทองเพิ่นให้ก็คือมีแต่ว่า จุดหนักๆก็อยากให้มีอาชีพมาแล้วแม่เอ้ย
โดย
มีแต่ว่าอัน ปลูกไปก่อนค่อยเป็นค่อยไป
โดยพอได้เก็บ5เก็บ10เนาะ
โดย <laughs> ถ้าเกิดแม่ย่างได้โอ้ยมาปลูกมันลูกนี่ก็ให้มีความสุขแล้วแม่เอ้ย
โดย สบายและคันแม่เฮ็ดนำซอยใดนะ
โดยโดย
จับ ลูกจับแม่จับกับใครได้เนาะ
แม่น
อันนี้แม่ก็พอได้แต่ชี้อยู่ทางเทิงเอากวาดบนนั้นเอาบนนี้เอาปุบนนั้น
<laughs> นั่งเบิ่งอยู่บ่
เด้อ
เบิ่งเบิ่งลายผู้เฮ็ดได้สิเมื่อยเนาะ
เบิ่ง เพิ่นก็ คนกับคนบ่เคยปุได้เนาะ
แม่น
บ่ขึ้นเบิ่งแล้วปูเขาสิไข่พอปั้นดำหน้าแม่
นั่นแหละว่าหาว่าเอาคือทีไทยพิมพ์ <laughs> บัดมันออกกอนี่ซ้ำสิมืดแล้วว่ะ
นั่นแหละแม่ว่ามันเป็นก่อได้โหสิไข่นะอย่าปูที่แม่ว่า
หัวสิไข่นี่ต้องปลูกหิมหัวว่ากับค้าว่าบอกเพิ่นแล้ว ก็มีแต่ว่าปลูกไปก่อนเอ้ยเอ้ยมันแพร่แล้วก็จังเอาออกว่ะขยายว่ะ
โดย
อันมาเข้ากะบ่ได้ฮอด2-3เดือนเว้าได้กะแม่
ได้พุ่นได้ได้2-3เดือนบ่ได้ซ่อมเบิ่งได้สาลูกมา
หนึ่งซ้ำใดแต่ละมื้อบ่ได้เห็นใช้ติบเข้าเพิ่น
<laughs> หนึ่งเทื่อละซ้ำนี้ละนั่นได้เพิ่นปะอยู่ค่าโหดนะนะ
เออ
บ่ได้ใส่ติ๊บเลย
บ่ได้ใส่ติบอีก
<coughs> บัดอยากกินแล้วจกไม่ใส่ติ๊บเอาเพิ่นว่า มันกานพาไป
เอาเอาเอา โอ้ เอาเบิ่งเบิ่ง
ไป
มันรสชาติเป็นแนวใด
นั่นแหละข้าวดำๆแดงๆนะ
อันนี้บ่แม่
แม่น
อ๋อ
ซิมเบิ่งนะ
หุงมาแล้วเป็นแนวหนึ่งมาแล้วเป็นแนวนี้
โดย
อันลูกคิดว่าโอ้ยสงสัยสิเป็นข้าวกล้องหั่นเด้หวังมันบ่แม่นข้าวเหนียวว่ะ
ข้าวเหนียวข้าวบ้านเฮานี่แหละ
มีเนาะแม่เนาะ
เออมี
เบิ่งใจพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งข้าวแม่พิมพ์หนึ่งแล้วเรียบร้อย สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอ่อนอยู่เนาะแม่เนาะ
อ่อนอยู่เป็นกับข้าวเหนียวนี่แหละมันจ้ะ ซิมมันก็เป็นมันๆเนาะ
ข้าวนี่สิมีรสชาติมันเนาะ
มันบ่หวาน
โดย
ขอ
เห็นแต่ข้าวเจ้าแบบนี้ได้แม่เอ้ยเราบ่เคยเห็นเนาะ
เออจักข้าวเจ้าบ่ข้าวเหนียวแม่ว่าเชียวข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวแหละจังหนึ่งได้ข้าวเจ้าจะหนึ่งบ่ได้เนาะ โดยโดย
น้ำกินลูก
โดยโดยขอบใจหลายๆแม่ เนาะเหนื่อยเด้ คันมีพอก็ยังไข่อยู่ได้ล่ะมีพิมพ์ก็ได้ นี่พอบ่น้องผู้หนึงบ่นี่เนาะ
เนาะอันนี้แบบผู้เดียวรถเนาะ
อันนี้ผู้เดียวเล่นหน้า แล่นหลังอยู่
สักหน้าบ่วิดหลังสักหลังวิดหน้า
แม่น
แม่ก็ <coughs> บางเทื่อก็อดเอา อย่าบ่อย่าว่ามันบ่หลายนะมันก็ปีหน้าปีหลังแล้วมันเมยโพดเนาะ
แม่นแม่นแม่น <laughs> แม่ก็ให้ได้เนาะเมื่อยได้
<laughs> เมยโพดนะคือเขาเห็นมันกับผู้อื่นมาเห็น โอ้ยจุมคอยน่ะสามคนผลโคคนเจ็บคนป่วยเนี่ยก็ยังเมยว่ะเชิญว่าเจ้าผู้เดียวเนาะว่ะ
เมื่อกี้เนาะ
เออ
ลูกเวพ่อน้องน้องน้ำผึ้งอันเด้
เออ
แม่ฮู้บ่กับเพิ่นอยู่บ้านนี่แหละแม่
เออ
ลูกก็ลัดมาทางโรงเรียนนี่
หน่อย
ก็เลยเห็นเพิ่นอยู่เฮือนป้าเพิ่นแถวเฮือนพ่อบ้านนั่นแหละแม่
อืม หน่อย
มันนี่ก็บ่ฮู้แล้วเนาะว่าเพิ่นอยู่กับไผเด้
อืม
ลูกก็บ่เคยถ่ายเพิ่นเด้
หน่อย
มันนี่ก็เข้าไปป้าพิการ แต่เขาเจ้ามีสองสามคนบ่ได้แม่เบิ่งนะ
เออ อืม
คอยนวดคอยบีบ
อืม
แต่ว่าเขาเจ้าก็เป็นไห้แห้งกว่าแม่เด้
เออ
แบบว่าบ่นวดบ่เมื่อยแล้วอะ
เออ
นั่นน่ะโอ้ยว่าเนาะหลายคนก็หลายเป็นน้ำผึ้งก็พ่อหั่นแม่ก็เสียพ่อก็เสียตัวนี้ค่ะ
โอ้
อันนี้แม่
เกิดมาก็นานๆเลยเนาะชีวิตเกิดมาก็
แม่นชีวิตเนาะยังน้อยๆ10 ปีอะนะแถมเราจะแบบซ้ำเฮาเจ้าข่อยยามันดอกก็คักนะก็สิไข้แน่เนาะ
อืม อืม นั่นแหละ
อันนี้เพิ่นแบบลูกยังบ่ได้ฮู้เรื่องผู้สร้างผู้น้อยนะ
อืม
เฮียนก็บ่ได้เฮียนซัก
โอ้
หันหน้าแม่
โดยนะแม่ก็สิเมื่อยๆได้บัดนี้
เอานอนนอนรถแม่นอนรถ
สินอนอีกก่อนเด้อ
โดยตามสบายรถล้มเองได้บ่
ได้
เออนุ่งส่งง่ายบ่บ่ง่ายได้ส่งบ่
แม่นุ่งบ่ได้แล้วส่งใส่
ยกเองบ่ได้บ่แม่ต้องเอามือยกบ่แข็ง
ต้องเอามือช้อยแบบนี้นะ
โอ้
ยกบทขึ้นเลยแล้วไอ้ซื่อๆอยู่นั่นน่ะ
โหเจ้าว่านักได้แข็งเพิ่นนี่เนาะเบิ่ง
เออ
มันก็นักแล้วบัดเจ้าบ่มีนี่นี่เด้
ซื่อๆอยู่ อ่ะนะจนมันรีบแต่แล้ว
รีบเลยแม่เนาะ
รีบแล้ว
รีบแล้ว
<coughs> ย่างบ่ได้23ปีแล้วเนาะมันก็รีบแล้ว
โอ้23เนาะ
แต่เก้น่ะเป็นเอสโอโพอยู่ได้นี่นะบัดนี้ปฏิแวบลงแม้ว่ามันอะไรเนาะแม่ก็
มันเฮาบ่ได้ออกกำลังกายเด้
เออแต่กี้น่ะเฮ็ดโอปุอยู่มันไข่ได้ลูก
โอ
ไข่เริ่มได้นะนี่นะ
้ โดย
เป็นโอปุอยู่มันนี่บัดนี้
ปวดบ่เมื่อก่อนปวดบ่
ปวดแล้วเจ็บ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 แล้วนี่
ตอนนี้ได้ซะแม่
เดี๋ยวนี้ก็เจ็บไปโทรไปค่ะแต่ว่า
เอ้ายังเจ็บอยู่บ่
ยังเจ็บอยู่แต่ว่าบัดคอยบัดแห้งนะ
โดย
ตะกี้หัวข้าวนี่ก็คลายเริ่มเมาๆจักมันเป็นหยังแม่ก็บ่รู้จักน้ำมันเลยนะ
โดย
บ่ฮู้น้ำมันสาเหตุมันเป็นนะ
นี่แหละพี่น้องเลย มีสาเหตุเลยเพิ่นว่าเนาะ
บ่รู้สาเหตุเลย
แค่อันปกตินี่อ้วนนี่แข็ง
อืม
<laughs> คนอ้วนเนาะ
โอ้นั่นแหละคันเฮาย่างได้น่ะก็เต็มตุปุอยู่แหละนี่แต่ได้เนาะมันย่างบ่ได้นะ
โดย เอานอนลงไม่คอยได้อเด้อคันนอนเองได้กะ
เออ นาย
ชมบ่
บ่
โอ้หันเด้ <laughs> นั่นนี่แหละ
บ่ลอยลงนะนี่ ง่ายอยู่ลงนะ
โอ บัดลูกเขาได้สิลำบากมัน
เออ
บ่ได้เบิ่งเพิ่นลุกเพราะมันก็
ลูกนั้น
เราบ่ลุกก็ได้นะคันว่าเพิ่นว่าลุก
ได้ ลุกได้อยู่แม่ มีแห้งได้แล้วตะกี้จะโอตาลายลุดๆแล้ว
โอ้ลูกหันบ่
ตอนมาแต่โฮงหมอนะ เบิ่งอันเมืองฟ้าก็จะวูบวาบวูบวาบว่าอ้าแม่ว่าเมืองฟ้าเมืองฟ้าคือเป็นวูบวาบวูบวาบ
เออ
ท้องฟ้าน่ะเป็นวูบวาบวูบวาบมัน
โดย
หาเมยเนาะ
แม่นป้าแดดก็ส่องฮอดพี่แม่น คันว่าลูกเมื่อนี่ให้ปิดให้บ่
จัง
ปิดบ่ประตู
จังนั้นมันก็วิดดอกลูกเอ้ย
โอ้
จังนั้นมันก็วิดดอก
โดย <laughs> เพื่อสิได้เงินเพิ่นเนาะเอื้อยเพิ่นก็ได้
โดยคันบ่หาต่อยอดไว้ก็ย่านมันเมิดได้ซะ
แม่นแม่นแม่น
อัน
ยังบ่ได้แท้กะเท่าใดคือเอื้อยเพิ่นว่า
70 80
40 80เนาะ
60 70ก็พอได้ซื้อเล็กๆน้อยๆอันที่แม่ปะบ่ได้นี่แหละ
อันนี้บ่ต้องใช้ใน
ต้องใช้อันนี้แหละสำลี
กระดาษทิชชู่พี่น้อง
แห้งสำลีเป๊ะ
แม่นบ่ โอ้แห้งทั้งแห้งทั้งเปียก
แห้งทั้งเป๊ะนี่แหละ ต้องใช้ตัวนี้แหละ
อันนี้ก็บ่แม่นเท่าใดก็เดี๋ยวนี้
7,000บ่ 7,000 8,000บ่
อยู่บ่ 10ปลายได้ไหม
นั่นนั้นบ่
พี่น้องขึ้นได้แม่
เออบางหันน่ะ 7,000
แม่น
แม่ก็บ่ได้ถามใช่ว่าลูกซื้อนะ
ขึ้นแล้วขึ้นเบิดแต่ของนะ
โอ้
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแม่เอ้ย
นั่นแหละยังว่า
<laughs>
โหลดไปซื้อนะบ่ฮู้มื้อเมิดนะเงินนะรอบแลบหมดแล้วรอบแลบหมดแล้ว
ของมันแพงเนาะ
เงินหลาย
แพงเงิน
เงินหลายห่อเคิงเนาะ
โดยฮันดิว่าสิเก็บในโหระพาลืมอีกแหละ
<laughs>
มีคนแนวใด
เออบ่เป็นหยังลูกมันหลาย
หน้าคนใดเนาะ
เออบุกเฮินเฮ็ดแล้วกลับมาอีมาเบิ่ง
แม่ลูกก็แบบสองคนกับซ้ำผู้หนึ่งอะนะปิ้นอยู่นะ
นั่น
แต่ละมื้อก็ได้ เดี๋ยวเขาไปส่งลูกเดี๋ยวกลับมาก็บ่เป็นหยังเฮายังแข็งแรงเนาะยังมีชีวิตเฮาต้องสู้ในซะแม่
สู้
โดยก็คือแม่เราไปบ่เป็นเนี่ยเออสิไปใช้ได้เนาะคนเฮา
นั่นแหละแม่ก็
ครบเบิดได้ซะมันก็ต้องสู้แหละแม่
ครบหมดแล้วพอสู้อยู่แม่ว่า
แม่นแม่นแม่นก็คือไอ้พิมพ์นะผู้เดียวเราก็ยังไปแม่นบ่
เออ
ถึงจะบ่มีเสาหลักก็อย่าเราก็ไปของเรา
โดย
จนชินแล้วเนาะอยู่แบบนี้เนาะ
สิ้นแล้วมันก็ <laughs> สิ้นกับความยุ่งยากกับแม่กันสิเว้าอะเนาะ
โดย
แม่ก็เลิกคนผิดคือเว้านั่นแหละบ่เลิกคนถือคือแม่แก้วแม่แก้วเพิ่นสิเออพอเดียวแม่เดียวเนาะ
บ่
ผู้เนาะแม่อื้อเด้
โอ้เป็นในเพิ่นเป็นหยังกับแม่น่ะ
แม่แก้วอันมาผู้เฮินชอยแม่นะ
โอ้แม่แก้ว
ผู้เฮินเออ
โดย
พอสุขสวรรค์แม่แก้วนะ
โดย
เพิ่นเจอ
ผู้เดียวแม่เดียวเพิ่น
ผู้เดียวแม่เดียวพออันแก้วแม่ทิพย์ผู้ยิกแม่แซวอหลีคือเพิ่นเจอเออ
โดย
มีความสุขดอแม่ว่า
แม่นแม่นแม่น
บัดเฮาผัดปลูกเอาผัดปลูกพิษโลด ปลูกเอาก็ปลูกพิษโลด
แบบคันสิว่าจะปลูกผักก็ใส่โพนปลวกแล้วนะ
เออแม่น
เนาะ ปลวกกัดแล้วก็ตายแล้วสิมีหยังแม่นบ่
เออดับแห้วไปโลดนั่นนะ
อื
<laughs> มันผัดบ่เคอุดขึ้นมานะ
ม อืมกลัวผิดชีวิตเปลี่ยน
อืม
ตัดผมผิดยังว่า7มื้อบัดปลงได้เนาะแม่เนาะ
เออยังมันยังมีทางโป้งเนาะ
โดยมันก็ยากกว่าผมได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เว้าถูกเลยเนาะคำโบราณเนาะ
ว่า เออถืออหลีแม่ว่า
แม่น
แต่เฮาบ่เคยเอาเฮาก็คิดว่าเอาไผเขาก็ฮักเฮาทั้งนั้นแหละดีครบดีทุกคนนั่นแหละเออ
เอาเฮาแต่เฮายังฮักเพิ่นเนาะ อื
ดีทุกคนนั่นแหละเอาไผก็เขาก็ดีแล้วเขามักเฮาแล้วอะ
ม โดยโดย
บาดเอาไปแล้วพัดบ่คือคืดบาดนี้ เออเปลี่ยนบ่ดีก็มี
<laughs> อ่า
เปลี่ยนไปอ้าวแม่ว่าแนวนี้ก็เปลี่ยนไป
โดย ก็นี่แหละเนาะสาเหตุที่ว่าไอ้พิมพ์เพิ่นอาจจะคิดเด้เพราะว่าคันเอาไปก็ย้านคือแม่สิประมาณนี้เป็นบทเรียนเด้มีบทเรียนว่าง่ายๆเนาะ
โดย โดย
บทเรียนมันอยู่ใกล้ตัวของเลยบัด
อืม แม่ก็
เอ้ยสิเรียนหนังสือก็นี่แหละบทเรียนใกล้ก็เป็นแน่เลยเนาะ
โดยมันก็เห็นไปพร้อมรู้สึกไปพร้อมเนาะ
โดย แต่บ่อยากให้คิดแหละนั่นนะอ่ะคบไปก่อน
อืม
เอาฮูปไผฮูปแม่บ่เนี่ย
พบแม้แต่ตอนแม่โป้ยแห้งๆคือกันนั่นนะ
อ๋อยืนไปยืนมาบ่เห็นได้พี่น้อง
<laughs> ปี2000 2001 2002
ดัดหูทั้งเทิงได้แม่โอ้ โอ้ถ่ายในโทรทัศน์บ่
ถ้าโทรทัศน์ตอนนะ
โอ้นี่พี่น้อง
<coughs>
ต่างกันหลายบ่แม่พิมพ์ เอ้าแม่พิมพ์อีกล่ะ
แม่พร
แม่พร จะน้องเอ้ยพิมพ์ว่าอ้าวอีกแล้วเรา
<laughs> เอาอีกแล้ว
งามได้แม่เจ้ากี่กันเนาะก็บ่ได้ถือว่าอันนั้นนะบ่ได้อ้วนแฮง
โดย ตัวจ้อยแล้วตัว
โดย
จ้อยแห้งได้ตอนนี้
อืม
ตอนแม่ตุยกามีตั้งหะแล้วมันกา
โดย อืม
คือว่า
กันแนวนั้นแหละแม่เอ้ยเฮาก็สิได้เมื่อเด้อบัดนี้เด้อเพราะว่า มันก็สิแรงๆแล้วเนาะ
โดย
อืม มีแต่อัดบ่ประตูหรือบ่อัด อัดบ่
อัดสิ
อัดเนาะคันลูกเมื่อเนาะเพราะว่าอันมันแดดเด้
โดย โดย
ค่ำมาค่ำมาบ่แห้งร้อนได้นี่
แมน
อันเด้พี่น้องเอ้ย แดดฮอดในเฮือนเลย
โดย
กินนี่อยู่ปุ๊ บ่ได้มาฮอดพี่เลย พาลูกเมื่อสินั่นเนี่ยก็ ฮอดแม่พุ่นแล้วนี่เนาะ
โดย
ยันว่าน้ำหยกน้ำยาเบิดคุณได้แม่เอ้ย
โดยแมนน้ำเกลือเนาะ
น้ำเกลือเด้ อ่ะสาลูกก็จะได้ขอตัวเมื่อเด้อแม่เด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮง
โดย
<laughs> โดยสุขภาพแข็งแรงไวๆ
โดย
โดยสบายดีเด้อแม่เด้อ
โดยสบายด
โดย
ี มันก็สิเข้าใหม่แล้วแม่เว้าเนาะ
<laughs> โดยได้แล้วเขาได้อยู่ดอกไม้ลูกบ่ได้ปิด
อ่า
ทางแม่เพิ่นว่าลืมขอขอบคุณขอบคุณทางพระอาจารย์ว่าซั่นเนาะ โดยอ่ะให้พ่อมาเลยเอาวนลูกไปย่า
โอ้ยแม่ ขน้อยแม่พรขอขอบบุญขอบคุณนำลูกพระอาจารย์เด้อที่เพิ่น ดูแลครอบครัวแม่พร ทุกสิ่งทุกอย่างให้ ดีขึ้น และขอให้ลูกพระอาจารย์ก็ขอให้เพิ่นมีความสุขความเจริญ เจริญทางธรรมและสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว เด้อสาธ
สาธุเนาะโดย
ุ โดยสบายดี
โดย อัดประตูให้แม่เพิ่นเราก็จะได้เดินทางเมื่อเพราะว่าอยู่คนเดียวนี่ก็ อันตรายได้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่จักหมาบ่จักแบ้ผู้ใดสิเข้ามาหาเพิ่น ไปเราก็จะได้เดินทางมาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้พักหญ้าเพิ่นก็มาตอนสีแรงๆทางเอื้อยเพิ่นจังสิได้โฮดทางแม่เพิ่นว่าเนาะ โดย <laughs> ก่อนอื่นก็สาวบุญตาขอขอบคุญขอบคุณทางพระอาจารย์ ที่ช่วยเหลือทางครอบครัวเอ้ย พิมพ์แม่พรเนาะขอให้พระอาจารย์อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมี โดยพระเจ้าจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้อายุมั่นขวัญยืน โดยสาธุโอเค พี่น้องเอ้ยสาวบุญตาจะได้จบคลิปสำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปสาวบุญตาแต่จนจบเนาะ โดย ร่ำรวยเงินทองบ่สุขุสุคนสาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ <laughs> อันนี้ไม้ที่ว่าแม่เพิ่น ไปสิเมื่ออะไรได้พี่น้องยังเห็นไม้อันละ เคยพิมพ์ไปซื้อมาเฮ็ดอันนี้ว่าซั่น โดย เฮ็ดโฮงเฮ็ด แต่เพิ่นสิเฮ็ดมื้อใดเนาะบ่ปาประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย